ทางรถไฟจีนลาวเริ่มการให้บริการขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดนตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยจุดผ่านแดนหมูฮั่นบนพรมแดนจีนลาว ระบุครับว่ามีการเดินรถไฟ 246 เที่ยว ซึ่งรองรับผู้โดยสารกว่า 52,888 คนจาก 53 ประเทศและภูมิภาค เมื่อนับถึงวันอังคารที่ผ่านมาครับ รถไฟที่เดินทางจากนครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลหยูหนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน วิ่งผ่านขุนเขาและหุบเขาด้วยความเร็วสูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการเดินทางจากนครคุนหมิงไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ของลาว ใช้เวลาเพียง 10 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ซึ่งนับรวมระยะเวลาผ่านพิธีศุลกากรแล้วด้วยครับ ทางนี้ครับชาวต่างชาติจำนวนมากเลือกใช้บริการทางรถไฟจีนลาว เพื่อเดินทางไปยังนครคุนหมิง เมืองเจ้าภาพจัดแสดงสินค้าจีนเอเชียใต้ครั้งที่ 7 ตั้งแต่วันที่ 16 ที่ผ่านมาจนถึง 20 สิงหานี้ครับ โดยหน่วยงานรถไฟท้องถิ่นดำเนินสารพัดมาตรการ เพื่อพิธีการศุลกากรที่ราบรื่น และการบริการที่มีคุณภาพแก่ผู้โดยสารขาเข้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว